ชัดเจนเสียทีลิเวอร์พูลประกาศจุดยืน ดิว อัลอิติฮัด ยื่นซื้อซาลาห์ ลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มีจุดยืนชัดเจนที่จะไม่ขาย โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาวยิงคนสำคัญชาวอียิปต์ ท่ามกลางกระแสข่าว ที่ตัวนักเตะกำลังได้รับความสนใจจากอัลอิติฮัด สโมสรชั้นนำในศึกซาอุดีโปรลีกตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน สื่อชื่อดังชาวอิตาเลียน ก่อนหน้านี้หลายสื่อดังรายงานตรงกันว่าอัลอิติฮัดกลับมาให้ความสนใจในตัวซาลาห์อย่างจริงจังอีกครั้ง และพร้อมทุ่มเทค่าเหนื่อยให้กับนักเตะสูงสุด เป็นสถิติใหม่ในลีกซาอุ อย่างไรก็ตามล่าสุดโรมาโนคอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ว่าลิเวอร์พูลไม่มีความคิดที่จะเปิดการเจรจาใดๆ และมองซาลาห์เป็นนักเตะที่ไม่ได้มีไว้ขาย นอกจากนี้โรมาโนเสริมว่าอัลอิติฮัดพร้อมล่อใจซาลาห์ด้วยมูลค่าสัญญามหาศาล แต่หนทางเดียวที่ดาวเตะวัย สามสิบเอ็ด ปี จะอำลาถิ่นแอนฟิลด์คือการร้องขอย้ายทีมด้วยตัวเอง สำหรับช่วงซัมเมอร์นี้อัลอิติฮัดเสริมทัพด้วยผู้เล่นชื่อดังมาแล้วหลายราย ซึ่งประกอบไปด้วย คาริม เบนเซม่า เอ็นโกโล กองเต โซตา รวมถึงอดีตแข้งหงแดงอย่างฟาบินโญ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ